เจริญพรคณะคุณครูและนักเรียนโรงเรียนบ้านลานแหลม ทุกท่าน เนื่องในโอกาส เปิดการศึกษา ภาคเรียน ประจำปี 2564 นี้ ทางโรงเรียนบ้านลานแหลมก็ได้ทำการเรียนการสอนแบบออนไลน์ คือเรียนที่บ้าน ส่วนครูก็สอนทาง สื่อออนไลน์ หรือว่าอัดเป็นคลิปวิดีโอแล้วก็นำไปเผยแผ่ให้นักเรียนได้เรียนกันทางบ้าน ทางผอ.อมรรัตน์ วิรชัยเตโชนั้น ก็มีความปรารภกับพระอาจารย์ว่า ก่อนปีการศึกษาทุกปีเนี่ยก็อยากให้มีการเข้าค่ายคุณธรรม ให้กับนักเรียนสักวันหนึ่ง แต่ว่ามันอยู่ในช่วงสถานการณ์โควิด ก็จึงทำการเรียนการสอนแบบพบปะกันไม่ได้ ก็จึงทำการ อัดคลิปแล้วก็นำมา สอนนักเรียนทาง ออนไลน์นี่แหละ ก็เพื่อการ คุณธรรมก็เพื่อการปลูกฝัง คุณงามความดีให้กับนักเรียนเนี่ย ได้นำไปใช้ในชีวิตประจำวัน คุณธรรมที่ปลูกฝังพื้นฐานนั้น ก็มีด้วยกัน8ประการ ก็คือ 1. ความขยัน 2. ความประหยัด 3. ความซื่อสัตย์ 4. ความ มีวินัย 5. มีความสุภาพ 6. มีความสะอาด 7. ความสามัคคี และ 8. มีน้ำใจ คุณธรรม ที่พระอาจารย์จะนำมาเล่าให้กับนักเรียนฟังนั้น ก็เป็น หลัก ของคุณงามความดี คุณธรรมนั้นก็มาคู่กับจริยธรรม คุณธรรมก็คือหลักคุณงามความดีที่ควรปฏิบัติ ส่วนจริยธรรมนั้นก็คือการนำ หลักธรรมนั้นนำไปประพฤติปฏิบัติ คุณธรรมและจริยธรรมนั้นก็มาด้วยกัน เพราะถ้ามีคุณธรรมแล้ว ไม่มีจริยธรรมคือไม่นำไปปฏิบัตินั้น คุณธรรมนั้นก็จะไม่เกิดประโยชน์ใดๆ เพราะฉะนั้น พระอาจารย์ก็ จะมา สอนนักเรียน เกี่ยวกับเรื่องคุณธรรมนี้ให้นักเรียนนั้นได้นำไปประพฤติปฏิบัติกันจนติดเป็นนิสัย อยู่ในสันดานของนักเรียนทุกคน คุณธรรมข้อที่1นั้นก็คือความขยัน ความขยันนั้นก็คือความตั้งใจ เพียรพยายามทำหน้าที่ การงานอย่างต่อเนื่อง อย่างสม่ำเสมอ มีความอดทน ความขยันนั้นต้องปฏิบัติควบคู่ไปกับการใช้สติปัญญา ถ้าขยันในเรื่องที่ผิด อันนี้ก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร เพราะฉะนั้นการขยันนี้ต้องใช้ปัญญาควบคู่ไปด้วย ขยันในสิ่งที่ถูกที่ควร แล้วจะเกิดประโยชน์ จะเกิดคุณค่า สัมฤทธิ์ผล กับตัวของผู้ปฏิบัตินั่นเอง ผู้ที่มีความขยันนั้น ก็จะ เป็นผู้ที่ มีความตั้งใจทำอะไรจริงจังต่อเนื่องในเรื่องที่ถูกต้อง เป็นคนสู้งาน มีความพยายามไม่ท้อถอย กล้าเผชิญกับอุปสรรคต่างๆ มีความรักงานที่ทำ ตั้งใจทำงานอย่างจริงจัง คุณธรรมข้อที่2ก็คือ การประหยัด การประหยัดคือการรู้จักเก็บออม ถนอมทรัพย์สินที่ได้มา รู้จักใช้อย่างพอประมาณ รู้ว่าตัวเองนั้น มี ทรัพย์เท่าไหร่ และควรใช้เท่าไหร่ เก็บเท่าไหร่ แบ่งสรรปันส่วนกัน ให้เรานั้น ได้ ใช้อย่างคุ้มค่า ไม่ฟุ่มเฟือยฟุ้งเฟ้อ ผู้ที่มีความประหยัดนั้นคือผู้ที่ดำเนินชีวิตมีความเป็นอยู่เรียบง่าย รู้จักฐานะการเงินของตน คิดก่อนใช้ คิดก่อนซื้อ เก็บหอมรอมริบถนอมใช้ทรัพย์สินอย่างมีคุณค่า ทำบัญชีรายรับรายจ่ายของตนเองอยู่เสมอ คุณธรรมข้อที่3นั้นก็คือความซื่อสัตย์ ความซื่อสัตย์ก็คือการประพฤติตรง ไม่เอนเอียง ไม่มีเล่ห์เหลี่ยม มีความจริงใจ ปลอดจากการรู้สึกลำเอียง เพราะอคติ ผู้ที่มีความซื่อสัตย์นั้นคือ ผู้ที่มีความประพฤติตรงต่อหน้าที่ ต่อวิชาชีพ ตรงต่อเวลา ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมกลโกง ทั้งทางตรงและทางอ้อม รู้หน้าที่ของตนเอง และปฏิบัติอย่างเต็มที่ถูกต้อง คุณธรรมข้อที่4นั้นก็คือ มีวินัย มีวินัยก็คือการยึด มั่นยึดถือระเบียบแบบแผนข้อบังคับ และข้อปฏิบัติ ซึ่งมีทั้งวินัย ทั้งในตนเองและวินัยต่อสังคม ผู้ที่มีวินัยนั้นคือผู้ที่ปฏิบัติตนในขอบเขต กฎระเบียบของสถานที่ศึกษาสถาบันองค์กรสังคม และประเทศชาติ โดยที่ตนเองนั้นก็ยินดีปฏิบัติอย่างเต็มใจและก็ตั้งใจ ข้อ5คือสุภาพ ประการที่5คือความสุภาพ ความสุภาพก็คือความเรียบร้อย ความอ่อนโยนละมุนละม่อม มีกิริยาที่ดีงาม มีสัมมาคารวะ ผู้ที่มีความสุภาพนั้น คือผู้ที่อ่อนน้อมถ่อมตน ตามสถานภาพตามกาลเทศะ ไม่มีความก้าวร้าว รุนแรง วางอำนาจยกตนข่มท่าน โดยทั้งทางวาจาและท่าทาง แต่ในเวลาเดียวกันก็ยังคงมีความมั่นใจในตนเอง เป็นผู้ที่มีมารยาทวางตนเหมาะสมกับวัฒนธรรมไทย ประการที่ 6 ก็คือความสะอาด ความสะอาดนั้นคือความปราศจากความมัวหมองทั้งกายทั้งใจ และสภาพแวดล้อม ความผ่องใสเป็นที่เจริญตา ทำให้เกิดความสบายใจแก่ผู้ที่พบเห็น ผู้ที่มีความสะอาดนั้นก็คือผู้ที่รักษาร่างกายที่อยู่ที่อาศัยสภาพแวดล้อมให้ถูกต้องตามสุขลักษณะ ฝึกฝนจิตใจไม่ให้ขุ่นมัว จิตใจก็แจ่มใสอยู่เสมอ ประการที่ 7 ก็คือความสามัคคี ก็คือความพร้อมเพรียงกัน ความกลมเกลียวกัน ความปรองดองกัน ร่วมใจกันปฏิบัติงานให้บรรลุผลตามที่ตัวเองนั้นต้องการ เกิดการงานอย่างสร้างสรรค์ ไม่ทะเลาะกัน ไม่เอารัดเอาเปรียบกัน เป็นการยอมรับความมีเหตุผล ยอมรับความแตกต่าง ทางความคิด ยอมรับความหลากหลาย ในเรื่องของเชื้อชาติ ความกลมเกลียวกันลักษณะเช่นนี้เรียกอย่างหนึ่งว่าความสมานฉันท์ ผู้ที่มีความสามัคคีคือ ผู้ที่เปิดใจกว้างรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น รู้บทบาทของตนทั้งในฐานะผู้นำและผู้ตามที่ดี มีความมุ่งมั่นต่อการรวมพลัง ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน เพื่อให้การทำงานสำเร็จลุล่วง แก้ปัญหาและขจัดความขัดแย้งได้ เป็นผู้ที่มีเหตุผล ยอมรับความแตกต่าง หลากหลายทางวัฒนธรรม ทางความคิด ทางความเชื่อ พร้อมที่จะปรับตัวเพื่อให้อยู่กันอย่างสันติ ประการที่ 8 คือความมีน้ำใจ ความมีน้ำใจคือความจริงใจที่ไม่เห็นแก่เพียงแต่ตัวเอง หรือเรื่องของตัวเอง แต่เห็นอกเห็นใจคุณค่าในเพื่อนมนุษย์ มีความเอื้ออาทรเอาใจใส่กัน ให้ความสนใจในความต้องการ ความจำเป็น ความทุกข์สุขของผู้อื่น และพร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือเกื้อกูลกันและกัน ผู้ที่มีน้ำใจคือผู้ที่ให้และผู้อาสาช่วยเหลือสังคม รู้จักแบ่งปันเสียสละความสุขส่วนตัว เพื่อทำประโยชน์แก่ส่วนรวม เข้าใจเห็นใจผู้ที่มีความเดือดร้อน อาสาช่วยเหลือสังคมด้วยแรงกาย สติปัญญา ลงมือปฏิบัติเพื่อบรรเทาปัญหา หรือร่วมสร้างสรรค์สิ่งดีงามให้เกิดขึ้นในชุมชน อันนี้คือหลักคุณธรรม 8 ประการที่นักเรียนนั้นควรจะนำไปประพฤติปฏิบัติ เพราะว่าการนำหลักธรรมคุณธรรมที่พระอาจารย์ได้ เล่าให้ฟังไปแล้ว ก็นำไปปฏิบัติแล้ว นักเรียนก็จะเป็นที่รักเป็นที่ ชื่นชอบ เป็นที่ ใครๆพบเห็นแล้วก็อยากจะเข้าไปคบด้วย เข้าไป ทำความรู้จักด้วย อันนี้เป็นเครื่องหมายของคนดี พระอาจารย์ก็ขอ ฝาก หลักธรรมนี้ให้กับนักเรียนนั้นนำไปประพฤติปฏิบัติ จนติดเป็นนิสัย เพื่อที่จะได้พัฒนา ศักยภาพ พัฒนา คุณค่า พัฒนาชีวิตของนักเรียนเนี่ย ไปตลอด และก็นำติดตัวไปตลอด